สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่องททบห้าก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินในช่วงที่หนึ่งตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรพร้อมทีมงานก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งสไนเปอร์ออุดอุดรเจอกับเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมที่พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองยอดก้าวไกลพียูผ้าใบเจอกับบัวแก้วสสปกรณ์สุรินทร์ที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ คู่ที่สามคู่รองน้องคู่เอกมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอกับเจนเชิงพุ่มพันม่วงพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ คู่ที่สี่คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอกับเพชรแสนสุขโชติบางแสน ที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่ากันครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ทั้งสี่คู่หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง สไนเปอร์ออุดอุดรเจอกับเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิม พิกัดร้อยปอนด์เท่ากัน มาดูที่มุมแดงครับสไนเปอร์ออุดอุดรอายุสิบเก้าจากชัยภูมิส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆสี่สิบแปดกิโลกรัมก็ชกมาประมาณสี่สิบหกครั้งซ้อมที่ พี เค แสนชัย ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมเตะหนักต่อยแรงศอกคม ฟอร์มสามครั้งหลังก็มีชนะน็อกยกสามเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรแพ้คะแนนมนพระการสิทธิเพชรฉลูกันที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดก็แพ้น็อกยกสามศิลาชัยดาบชานกลองปราบ ที่พิกัดขออภัยครับที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิม อายุสิบหกจากนครราชสีมาส่วนสูงหนึ่งร้อยหก สิบสาม น้ำหนักปล่อยๆ สี่สิบห้า กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ สี่สิบ ครั้ง ซ้อมที่เพชรสีทองจังหวัดชัยนาทครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือได้ไฟเตอร์ได้เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ ฟอร์มสามข้างหลังก็มีแพ้คะแนนออโต้บูมเด็กเซียนที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนนเชี่ยวชาญวออุรชาที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดก็เอาชนะน็อกยกห้า เด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ที่ศึกจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี หกแปด ที่ผ่านมาครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้แดงสไนเปอร์อวุธอุดรหรือว่าอังกอร์สอเทียนชัยอายุ สิบเก้า เป็นรุ่นพี่ สาม ปี ส่วนสูงนี่ปากหัวตัวเท่าแต่ว่าเวทปล่อยๆสไนเปอร์มากกว่า สาม โลครับ ส่วนน้ำเงินเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมหรือว่าหยกเพชรเล็ก สิทธิ์วีรชนหรือว่าหยกเพชรเล็กสิทธิ์อาจารย์ต่ายนะครับตัวเดียวกัน ประเภทครบเครื่องอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยฟอร์มสดขึ้นมาครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเก๋าเจอสดฝีมือเจอฝีมือครับ ส่วนตัวผมมองว่าสไนเปอร์อวุธอุดรครับจะอาศัยกระดูกมวยความเก๋าดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง จะเบียดเอาชนะรุ่นน้องเพชรชัยนาทได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงสไนเปอร์อวุธอุดรเป็นมวยรักไม่ชอบระดับสองดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองครับ ยอดก้าวไกลพียูผ้าใบ ใส่กับบัวแก้วสอสอประกรณ์สุรินทร์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ ยอดก้าวไกลพียูผ้าใบอายุ ยี่สิบ จากสุราษฎร์ธานีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบสี่ กิโลกรัมก็ชกมา หกสิบ กว่าครั้งซ้อมที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ครับ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคงเก๋าเกม หลังจากหายไปจากเวทีเมืองกรุงปีกว่าๆล่าสุดก็กลับมาแล้วสองไฟต์ก็มี ชนะคะแนน โปเต้เกียรติทรงฤทธิ์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ ล่าสุดก็แพ้คะแนน จงอางศึก สิทธิเทพพิทักษ์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่ ห้า เมษายนปี หกแปด ที่ผ่านมานี่เองครับส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินบัวแก้วสสปกรณ์สุรินทร์ อายุ ยี่สิบเจ็ด จากจังหวัดสุรินทร์ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ หกสิบห้า กิโลกรัมชกมา แปดสิบ กว่าครั้งซ้อมที่โรงเรียนกระเทียมวิทยาครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมกระดูกดี แต่ว่าหยุดหายไปนานครับ ฟอร์ม การชก ล่าสุดก่อนหายไปก็มีชนะคะแนนโชคนาทีหอยหวานโภชนาที่ศึกมวยมันวันศุกร์แพ้คะแนนปานเพชร สิทธิ์สั่งปราบที่มวย ภูธรภาคเหนือนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมปี หกหก เลยทีเดียวก็หยุดพักไปประมาณ หนึ่ง ปีกับ สิบ เดือนครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น แดงยอดก้าวไกลพียูผ้าใบอายุ ยี่สิบ เป็นรุ่นน้อง เจ็ด ปีกระดูกมวยเป็นรองแต่ว่าสภาพร่างกายดีกว่าหนุ่มแน่นกว่าครับ ครับ แล้วก็มหาใจไว้แล้วนะครับสองไฟใน เมืองกรุงนะครับส่วนน้ำเงินบัวแก้วสสปกรณ์สุรินทร์นี่หรือว่าบัวแก้วอกิเกษมบัวแก้วโรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับก็เป็นรุ่นพี่ได้สูงได้ลอยเวทไปปล่อยก็มากกว่าหนึ่งโล ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กลับเข้ากรุงมาหลังจากที่หายไปเกือบสองปีนะครับ กระดูกดีกว่าครับได้สูงได้ลอยต้นๆดักสัตว์แข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายน่าจะทำได้ดีกว่า แต่ปลายๆผมมองว่ายอดก้าวไกลพียูผ้าใบ จะอาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่านะครับเร่งเครื่องเบียดแซงเอาชนะได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงครับยอดก้าวไกลพียูผ้าใบเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองประจำวันนี้ครับ มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอกับเจนเชิงพุ่มพันม่วงพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มอายุ ยี่สิบหก จากลำพูนส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด น้ำหนักปล่อยๆหกสิบเอ็ด กิโลกรัมก็ชกมาประมาณ แปดสิบ กว่าครั้งซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาเตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย ความสดครับห้าไฟหลังนี้ชนะสี่แพ้หนึ่ง สามครั้งหลังชนะคะแนนแมนยูสิทธิ์เจนิ่มที่ศึกท่อน้ำไทย แล้วก็ชนะคะแนน เพชรดาวตรังสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรล่าสุดก็เอาชนะน็อกยกสี่เงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองได้ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเจนเชิงพุ่มพันม่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด จากหนองบัวลำพูส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่ กิโลกรัม ก็ชกมาร้อยกว่าครั้งนะครับซ้อมที่พอหอมกลิ่น ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเสียบดักแทงเก๋าเกมศอกคม กระดูกดี ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สามครับ สามครั้งหลังก็มีชนะน็อกยกสี่เมฆพระเบกคอมแพคที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร แพ้คะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้น็อกยกสามใจเพชรสิงห์มาวินที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ ครับสำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็นครับ แดงมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มอายุ ยี่สิบหก เป็นรุ่นน้องหนึ่งปีครับกระดูกเป็นรองฟอร์มสดครับสี่ไฟล่าสุดนี่ชนะรวดครับ ส่วนน้ำเงินเจนเชิงพุ่มพันม่วงรุ่นพี่ได้สูงได้ลอยนิดๆแต่ว่าเวทปล่อยๆก็มากกว่าสามโลครับ ก็เป็นมวยซ้ายต้นๆนี้ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเสียบดักแทงน่าจะออกนำไปก่อนนะครับ ส่วนมาวินเป็นมวยเข่าต้องเปิดเกมปั๊มรัดฟัดตีแต่ต้นๆเพื่อให้คู่ชกนี้แผ่วปลายให้ได้ครับ ส่วนตัวผมนี่มองว่าน้ำเงินเจนเชิงพุ่มพันม่วงครับจะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้ายดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงชิงทำก่อนและป้องกันเข่า จะเบียดเอาชนะมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินเจนเชิงพุ่มพันม่วงเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ครับต่อกันที่คู่เอกครับคู่ที่สี่ประจำวันนี้ครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอกับเพชรแสนสุขโชติบางแสนพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มอายุยี่สิบสี่จากลำพูนส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลกรัมก็ชกมาร้อยกว่าครั้งนะครับซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มจังหวัดเชียงใหม่ครับตัวนี้ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวานะครับบูดุดันปั๊มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง แต่ว่าฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลงครับห้าไฟหลังชนะหนึ่งแพ้สี่ สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนเอกลักษณ์สสมานกาเมนที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนเกาะเต่าเพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ล่าสุดแพ้น็อกยกหนึ่งเด่นสิทธินายกทวีปตะพงที่ช่องเจ็ดสี เมื่อ ยี่สิบหก มกราคมปี หกแปด ที่ผ่านมาก็พักไปประมาณ สี่ เดือนครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรแสนสุขโชติบางแสนอายุ ยี่สิบสอง จากศรีสะเกษส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบแปด กิโลกรัมชกมาร้อยกว่าครั้งครับซ้อมที่บางแสนไฟท์คลับจังหวัดชลบุรีครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยศอกฟันอันตรายครับ เป็นมวยที่เก๋าเกมครับ แต่ว่าห้าไฟหลังนี่มีชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยกสามเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะน็อกยกสามวีรชาติคิงบอลรุกภูเก็ตที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้น็อกยกหนึ่งเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยที่รายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินครับ ครับทั้งคู่นี่เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมปี หกเจ็ด พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เจอกันที่ช่องเจ็ดนะครับเป็นทางฝ่ายของเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับเอาชนะคะแนนมาได้ครับ วันนี้มาเจอกันใหม่ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ซึ่งก็เป็นเวทที่ดีของทางฝ่ายเพชรแสนสุขนะครับ คู่นี้เก๋าเจอเก๋าส่วนสูงนี่ปากหัวตัวเท่า แดงเพชรมงคลเดินเปิดเกมบูดุดันส่วนน้ำเงินเพชรแสนสุขดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง วันนี้เตรียมศอกมาเยอะๆนะครับจะเบียดเอาชนะเพชรมงคลแก้มือล้างตาได้ในที่สุดครับ วันนี้ผมให้น้ำเงินครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ทั้งสี่คู่นะครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ประจำวันอาทิตย์นี้ คู่ที่หนึ่งผมให้แดงครับสไนเปอร์ออุดอุดรเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่สองก็ให้แดงครับยอดก้าวไกลพียูผ้าใบเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่สี่ขออภัยครับคู่ที่สามให้น้ำเงินเจนเชิงพุ่มพันม่วงเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวสายผ่านตลอดสายยาวไป คู่ที่สี่ก็ให้น้ำเงินครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว เหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยดีกว่าครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้ครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ